ตัวคุณเยอะเลย หนักๆเลย พูดได้ทุกเรื่องเนอะ จะได้ไม่ติดกรรมอนุญาตนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ชีวิตหนักเลย เหมือนกันพอสมควรเลย อดีตชาติเนี่ย ที่อาจารย์มองย้อนไป วิบากกรรมที่ไม่ดีตัวคุณเนี่ย ภาพแรกที่อาจารย์มองตัวคุณ ติดวิบากกรรมที่ไม่ดีในอดีต จะเกี่ยวกับข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผิดในข้อ3แล้วก็ทำกรรมกับ มนุษย์ ก็คือเด็ก คุณก็ไปเอาออก ทำลายลูกตัวเองก็คือการทำแท้ง วิบากกรรมตรงนี้ในอดีตส่งผลมาปัจจุบัน มากเลย ถ้าคุณตัวคนทำแท้งผิดศีลข้อ3เนี่ย จะมีผลในเรื่องการงานคนรอบตัว ครอบครัว แล้วก็สุขภาพ ที่ ต้องระวัง แล้วตอนนี้สุขภาพคุณอาจารย์มองก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แล้วก็ต้องระวังในเรื่องคนรอบตัวการเงิน งานเราทำจะไม่สุด จะเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาในชาติปัจจุบันนี้ จะได้เงินมาทีก็ค่อนข้างลำบาก แล้วก็มีคนเอาเปรียบคุณด้วย ในชาติปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ ถ้าพูดถึงสุขภาพก็มีบ้างตรงพวกมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบแล้วก็ช่วงช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแบบปวดเป็นกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยมดลูกก็อาจจะแบบรู้สึกปวดจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องการเงินก็จะมีบางทีแบบเราจะได้มามันรู้สึกว่ามันยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เพราะ ถ้าทำแท้ง ในอดีตชาติคุณจะมีปัญหาตรงมดลูก บริเวณท้องเนี่ย มันจะเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายมีเรื่องรบกวนใจในเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว มันโยงจากอดีตชาติในวิบากกรรม ด้วย แล้วตอนนี้ก็มี ดวงวิญญาณของเด็กที่เขายังไม่ได้ไปเกิดเนี่ยเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวคุณด้วย มันจะวุ่นวายชีวิตมันจะวุ่นวาย
มันก็จะแบบปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางทีแบบเงินนี่คือมันมีแต่ว่ามันเท่าไหร่มันก็ไม่พอเหมือนมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น <chuckles>
ก็ถ้าติดตรงที่อาจารย์บอกมันจะมีผลหมดเลย
อืม
วิธีในการขอขมากรรม แรงอาฆาตจากเด็กที่คุณไปทำแท้งเนี่ย จะได้บรรเทาเบาบาง แล้วก็หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ด้วยการขอขมากรรม ต่อการกระทำผิดในอดีตที่อาจารย์บอกไป แล้วพอคุณขอขมากรรมเสร็จ คุณก็ทำบุญ อุทิศบุญกุศลให้ดวงวิญญาณเด็ก ที่ติดตามตัวคุณ ที่คุณไปทำแท้งในอดีต แล้วก็แผ่เมตตา อุทิศบุญกุศลให้พวกเขา แล้วก็พยายามทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้า บ้านเด็กด้อยโอกาสด้วย
อืมค่ะ
นอกเหนือจากการคุณต้องไปปล่อยสัตว์ คุณต้องปล่อยสัตว์ กบปลาเต่า ให้ชีวิตกับสรรพสัตว์ ซื้อที่ตลาดแล้วเอาไปปล่อย เสร็จแล้วมีเวลา เพิ่มเติมคุณต้องไปทำบุญ บ้านเด็กกำพร้า บ้านเด็กอ่อน บ้านเด็กหูหนวกตาบอด
อืม
ที่ได้โอกาส
ค่ะ
ควบคู่กันไป เสร็จแล้วแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล โดยการกรวดน้ำ ให้ถึงพวกเขาเหล่านั้น ที่อาจารย์บอก ฝากพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยาน ในบุญที่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลตัวเรา
ค่ะ
ได้กระทำในวันนี้ด้วยเถิด แล้วก็น้ำเนี่ยเทลงดิน ถ้าเราไม่มีที่น้ำกรวดอย่างนี้ เราก็ใช้น้ำขวดได้เลย
อืมค่ะ
ผมก็เทลงดิน ทำบ่อยๆ ชีวิตตัวคุณจะพลิก และดีขึ้นได้ การงานการเงินที่คุณติดขัด จะดีขึ้น แล้วก็สุขภาพตัวคุณ ที่คุณมีปัญหาเรื่องภายใน ช่องท้องเนี่ย จะดีขึ้น มันจะพลิกเลย ในวันหนึ่งที่เจ้ากรรมนายเวรเริ่มอโหสิกรรมให้คุณ พลังงานแรงอาฆาตจากเด็กก็ดี จากคนที่เราเคยไปล่วงเกินเขาก็ดี ต่อ สามีในอดีตชาติ ที่เขาไม่พอใจและเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณ แรงกรรมอาฆาตตรงนี้น้อยลง พลังงานจาก แรงกรรม จะบรรเทาน้อยลง ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนแล้วก็วันหนึ่งที่เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้คุณ คุณจะ หลุดจากวิบากกรรมนี้ชีวิตจะดีขึ้น อย่างสมบูรณ์ได้ในที่สุด